ขึ้นชื่อว่าเป็นภาพยนตร์ที่มีตัวดำเนินเรื่องหลักเป็นนักว่ายน้ำ ฉากสำคัญสำคัญส่วนใหญ่จึงต้องถ่ายที่สระว่ายน้ำทั้งหมด ไม่เว้นแม้กระทั่งฉากเลิฟซีน
ด้วยความที่เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสระว่ายน้ำอะไรเงี้ยก็เลยลองดีไซน์ให้ทุกอย่างเนี่ยเกิดขึ้นใต้น้ำก็จะเป็นซีนที่เพิร์ธกับไอซ์เนี่ยกระโดดจากแพลตฟอร์มสูงๆแล้วว่ายเข้าหากันอะไรเงี้ย
แต่ด้วยความที่ทั้งเก้าและมาร์ชไม่ได้เป็นนักว่ายน้ำมืออาชีพทำให้การแสดงในน้ำเป็นเรื่องลำบากพอสมควร
เพิร์ธกับไอซ์ก็ต้องว่ายเข้ามาหากัน แต่คือมันยากมากเพราะว่าระยะจริงๆอ่ะมันไกลน้ำมันทำให้แบบภาพทุกอย่างมันเบลอมันมองไม่ชัดไปหมด คือว่ายเข้ามาหากัน แล้วเลยไปเลยมองไม่เห็นถ่ายแบบหลายรอบกว่าจะได้อะไรเงี้ย
เราเห็นภาพแล้วแบบอ๋อ นี่คือสิ่งที่เราทุ่มเทมาตั้งนานกระโดดน้ำ ดำน้ำ ว่ายน้ำ มันเหมือนรวมอยู่ในฉากนั้น เป็นมูดที่โรแมนติกมากแล้วก็สวยมากๆค่ะ
ไปติดตามความโรแมนติกสุดหลอนของฉากนี้ได้ในโรงภาพยนตร์กับฝากไว้ในกายเธอ